ของรายการ Ozoning Fresh ค่ะ แน่นอนนะคะ อย่างที่ปองทิ้งท้ายไว้ว่า เรายังมีนิตยสารอีก 2 ฉบับมาให้อัปเดตกันนะคะ ว่ามีน้องๆ AF คนไหนเนี่ยเขาไปถ่ายมาค่ะ ซึ่งปองก็จะมาบอกนะคะว่าเป็นน้องๆ AF8 รุ่นใหม่ล่าสุดเรียกว่าฮอตสุดๆเลยนะคะ ตอนนี้และอีกอย่างเนี่ยอาจจะเป็นการถ่ายปกครั้งแรกของพวกเขาก็ได้นะคะ กับนิตยสารแพรวสุดสัปดาห์ค่ะ จะมีใครบ้างนะคะ ทั้งหมด 6 คนแล้วเขาจะถ่ายเนี่ยจะแอบประมาทหรือเปล่าต้องไปดูภาพบรรยากาศค่ะ
หากคุณชอบคุย ผมจะชอบฟัง ชอบดูหนังอะไร ผมจะตามใจ
สวัสดีเพื่อนๆชาว Ozoning Fresh นะครับ วันนี้ผมต้น AF8 นะครับ ผมและเพื่อนๆอีก 5 คนนะครับกำลังถ่ายแฟชั่นลงแพรวสุดสัปดาห์อยู่นะครับ อยากจะบอกว่าสนุกมากๆ มีหลายลุคมากตอนนี้เราเปลี่ยนกันมา 3 ลุคแล้วครับ ลุคแรกก็จะเป็น feel แบบขาวๆ ใสๆ อะไรอย่างนี้ ลุคที่ 2 ก็ อังกฤษอังกฤษแบบว่าหนาวๆ ลุคที่ 3 ก็เป็นอย่างนี้ครับ เปรี้ยวๆ แบบ dark ๆหน่อย ส่วนลุคที่ 4 เขาบอกว่าเป็นแนวแบบว่าหลุดโลกเป็น art art คอนเซ็ปต์ของเรานะครับจะเป็น feel แบบเป็นแฟชั่นชั้นสูงนิดนึงเป็นแบบ high end brand อะไรเงี้ยแต่มีหลากหลายยี่ห้อมากแล้วก็หลากหลายแบบสไตล์มาก ก็สวยๆ ทุกชุดเลยครับ ส่วนชุดที่ 4 จะเป็นยังไงนั้นนะครับ ถ้าไม่เชื่อว่าหลุดโลกแค่ไหน เชิญทางนี้เลยครับ
หากคุณร้องเพลง ผมจะเล่นดนตรี หากคุณเหงาจะมี ผมนั่งข้างๆ
ดำมากเลยครับ ล็อกมากเลย ชอบครับ แต่ให้ใส่ไปข้างนอกคงไม่ใส่
สุดท้ายแล้วจัดเต็ม
จะพาคุณไปเที่ยวทุกที่เลย
2 3มา ดี อีกนิดหนึ่งมาเร็ว1 2 3ดี
เออนี่เจ๋งเจ๋ง
เฮ้ยไอ้ทำไมพี่ต้นเหมือนกันสองอันเลยอ่ะ
เป็นยังไงกันบ้างครับกับที่เมื่อกี้ต้นบอกไว้ว่าเซตสุดท้ายเราจะหลุดโลก
ยังไงแต่ละคน
คงไม่ต้องพูดอะไรมากนะครับ
โชว์สะดือ
สะดือดี
อันนี้คือเอาออกไปบางส่วนแล้ว
ใช่
แต่ผมไม่เหลืออะไรแล้วนะ
ก็ถ้าใครอยากจะเห็นแบบเซตเต็มๆนะครับว่าเป็นยังไงก็ติดตามได้ที่แพรวสุดสัปดาห์นะครับฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับบ๊ายบาย
โอ้โห แต่ละคนนี่สวยหล่อไม่เบาเลยนะคะ โดยเฉพาะน้องแพรวนี่น่าอิจฉาที่สุดค่ะ เพราะว่าอยู่ท่ามกลางหนุ่มๆถึง 5 คนเลยทีเดียวนะคะ งานหน้านี้ถ้าเกิดว่าไปถ่ายแบบก็เรียกป้าไปช่วยแบบซับหน้าบ้างอะไรบ้างก็ได้ แต่ว่าความฮอตของ AF8 นี่เขาไม่ได้หมดแค่นี้นะคะ เขายังไปถ่ายนิตยสารกันอีกหนึ่งฉบับเลยค่ะ โอ้โห นี่เรียกว่าฮอตจริง ๆนะคะ ออกมาจากบ้านใหม่ ๆ แบบนี้ค่ะ กับนิตยสารขวัญเรือนค่ะ งานนี้นะคะ ยกโขยงทั้งรุ่นเลยค่ะ ไปถ่ายกันถึง 12 คนนะคะ แล้ว location ไม่ใช่ธรรมดานะคะ ไปถ่ายกันบนดาดฟ้าด้วยค่ะ อากาศแดดร้อนเปรี้ยงๆเลยนะคะ ภาพบรรยากาศจะสนุกสนานแค่ไหน รวมถึงพวกเขานี่จะถ่ายออกมาเป็นลุคแบบไหน ไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Ozoning Fresh นะครับ พบกับผมนะครับเจม AF8 นะครับ วันนี้พวกเราทั้ง 12 คนเลยนี่ มาถ่ายนิตยสารขวัญเรือนครับ ที่ดาดฟ้าของห้างซีคอนสแควร์นะครับ บรรยากาศก็แหมร้อนเชียว แต่สู้ครับสู้ไหวครับ เดี๋ยววันนี้นะ เราจะเข้าไปดูกันหน่อย ข้างในมีอะไรบ้าง เข้ามาครับเข้ามาเชิญ อ้าว
สวัสดีครับ
The Winner ของเราครับ วันนี้เรามาทำอะไรครับ The Winner
ตอนนี้เรามาถ่ายขวัญเรือนนะครับ เป็น feel แบบว่า outdoor outdoor นิดนึง น่าจะมันดี
มาดูเพื่อนๆกันดีกว่าเพื่อนๆทำอะไรบ้าง เข้ามาเลยครับเข้ามาเลย
เชิญครับ
นี่พี่เต๋า
สวัสดีครับผม
ไม่เด่นไม่เด่นไม่ต้องสนใจ
เมื่อกี้ได้ยินว่าอะไรเบิ้ลๆนะ
ไม่มีเวิร์นไม่มีเวิร์นครับไม่มีเวิร์นไม่มีเวิร์นมีแต่คนหน้าตาดี
อะไรเบิ้ลๆนะครับ
โอซนิงเวิร์น
ออสนิ่งเบิ้ล
อ้าวตายแล้วเดินเข้ามาครับเดินเข้ามาเดินเข้ามา
พิธีกรเบิ้ลเนี่ย
เดินเข้ามาเดินเข้ามาเรื่อยๆครับนี่ทุกคนแต่งหน้ากันอยู่ครับ enjoy มากครับครับ แล้วเดี๋ยวพอเพื่อนๆเราแต่งหน้าเสร็จเมื่อไหร่นะครับเดี๋ยวเราจะมาเจอกันอีกทีนะครับ
แต่ฉัน แค่เดินจูงมือสบตาและใจที่ให้กัน มันคือคำตอบสำหรับทุกอย่าง
สวัสดีค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ พวกเราก็แต่งหน้าทำผมเสร็จแล้วนะคะ ก็รอกำลังจะถ่ายแบบกันนะคะ ใช่ เป็นไง ไม่คนนึงค่ะ โอ้โห หล่อมากทีเดียว ในแบบ
เอ้ยกางเกงหายไปไหนครึ่งนึง กางเกงหายไปไหนครึ่งนึง
เอ้า ถ้าจะไม่พูดอะไรเลยขนาดนี้ ยังไงก็เดี๋ยวไปดูพวกเราถ่ายกันเลยนะคะ
ติดตามได้ทาง Ozoning Fresh
Ozoning Fresh
เท่านั้นพอแล้วไม่เคยจะแล้วยืนยันจะรักเธอ ทุกวินาทีผ่านไปก็อยู่ใกล้เธอ พอแล้วที่เอาแต่ใจ
วันนี้มาถ่ายแบบนะคะ ก็ได้เห็นอีกลุคหนึ่ง <laughs> สนุกค่ะ สนุกสนุกมากเลย แล้วก็ outdoor ครั้งแรกด้วยค่ะ
สวัสดีครับวันนี้พวกเราก็มาถ่ายแบบนะครับ
บนดาดฟ้านะฮะก็รู้สึกสนุกมากนะครับ อากาศร้อนมากไม่มากนะ หนาวต้องใส่เสื้อกันหนาวอะไรอย่างเงี้ย
ใส่เสื้อกันหนาว
<laughs> ตอนนี้ยังไหวครับ ทั้งวันยังไหวฮะสบายมากครับผม
ครับวันนี้ก็สนุกดีแต่ว่า บางทีมันก็ร้อนไปสักเล็กน้อย
ก็เก๊กเป็นหรือยังเก๊ก
เก๊กไม่เป็นครับ
โพสเป็น
ตอนนี้ก็ฝึกพูดภาษาไทยให้มันชัดด้วยนะครับ ถ้าเอาไปออกแล้วผมก็จะไปดูว่าผมพูดภาษาไทยไม่ติดขอนแก่น
ต้องกลับ
พยายามต่อไป
ต้องกลับไปดู Ozoning Fresh
Ozoning Fresh นะครับ
ก็ขอฝากเพื่อนๆชาว Ozoning Fresh ไปด้วยแล้วกันนะครับ ก็นิตยสารขวัญเรือนนะครับจะมีพวกเราทั้ง 12 คนเลยนะครับ
ใช่ แล้วก็ให้ซื้อมาเยอะนะครับ ซื้อมาอ่านกันซื้อมาดูกัน
เจ้าของจับจองกันได้
ครับผม
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ที่นำภาพบรรยากาศการ